ไม่บังคับคอยเราเราเนี่ยโดน
แต่ผม
ก็ลวกก็ลวก โอ้ย
ไม่รู้จะดีดเพลงอะไรแล้ว
ดีไปเลยเพลงดีดีไปใครชอบ ปีหน้ามาต้องโซโล่ให้ฟังนะ
แต่รวน
ไหนไหนพี่
โอเคป่ะ
พี่พี่ขอไอขอโทษหน่อย
ไม่ ไม่ต้องขอโทษเองทำอะไรผิดเองขอโทษอ่ะ
ของ ของ ของคำพี่อ่ะ
อ๋อทำเพลงบอกขอเพลงบอกนี่ขอโทษ
หมายถึงพี่เป็นคนดีด
ปีปีหน้าปีหน้ามาโซโล่ให้ฟังเด้อ เอาโอเคไหม
เองเนี่ยเนาะเองเป็นนัก
ผมเด่นไม่เป็นนะด้วย
ไม่
ดนตรีเนาะ
อันนี้เป็นแล้วอันไม่ไปยากอะไร
มันตีง่าย
คอร์ด ตีคอร์ดได้ไหม เหลือคอร์ดในคอร์ดในได้ทั้งหมดปุ๊บทีนี้เอาไปไล่สเกลมาก็โซโล่ได้แล้วจบไปเต็มขั้นเลยทีนี้ ปีนี้ตีเมื่อวะปีที่แล้ว
มันร้องไง
ตีไม่ได้เล่นไม่ได้ปีนี้ตีได้แล้วปีปีหน้าคอร์ดใน
ให้พี่หนึ่งเล่นให้ฟัง
ปีหน้าคอร์ดในแล้วก็โซโล่มาให้ฟัง
งั้นพี่หนึ่งเล่นให้ฟัง
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น
มั่วละมากงานทีนึง มั่ว
เฮ้ยเอาแต่หน้าเองเด้อ เออ
ไอ้กระเจ้าแบบแน่เมื่อวานเรา
ไปมาลอง
ในให้ได้หมดเลย แบบ แล้วรู้หมดเลย
เอาเกิดเกมด้วยเนาะ
ถ้ารู้สเกลข้างในหมดจะจะจะโซโล่ได้
กำลัง เกิดก็
โซโล่ไม่ได้นะเพราะ you จะจำไม่ได้
กำลังโยสมองน้ำบาด
you ต้อง
อย่างไรเรียนรถเอา
เล่นคอร์ดนอกไอ้คอร์ดในให้ได้เพราะมันทาบใช่ไหม
เด ตุกับ
มันจะมีโน้ตอยู่ในนั้น
จำอูนอู
หนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนไปอย่างนั้น
แต่ก็
เก็บไปเลยกับปี
เอ
ไปเรียน
อเอาไว้กันปีดู
เราเรียนโซโล่ให้ได้นะ
แต่ กันโยรย
มาที่วัน
ลังกันลังจอมเนี่ย
น้องเซมเซมจิมโจนะเพื่อน
ที่
โอ้
นาที
เยี่ยมธุรกิจเลย
ถ้าอยากโซโล่ได้ต้องเล่นคอร์ดใน
เยี่ยมธุรกิจเลย
ถ้าอยากโซโล่ได้ต้องเล่นคอร์ดใน เมื่อเล่นคอร์ดนอก เมื่อเล่นคอร์ดนอกได้แล้วอยากจับคอร์ดนอกเลยนะไม่ต้องจำเล่นคอร์ดนอกจับตัวคอร์ดในเดียวนะ
ไอ้ ปีพอ ไม่ต้อง
นอกได้แล้วอยากจับคอร์ดนอกเลยนะไม่ต้องจำเล่นคอร์ดนอกจับตัวคอร์ดในเดียวนะ
ไอ้ ปีพอ ไม่ต้องไอ้เลย
คอร์ดทาบอ่ะ
เอามาครับ
ไปดูศึกษาดูคอร์ดทาบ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 และไอ้ไอ้สเกลโน้ตอยู่ในนั้นคอร์ดทาบ
ก็ค่อย
แต่
อยู่
เลี้ยงไปดูว่า
ตึ๊ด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 
เอ
ไปเป็นช่องทางเราเราขยาย
อ
ไม่ได้เลยโซโล่ได้
บ้านก็บ้านเราขยาย
เ
ถ้าจำโน้ตได้
บ้านอยู่ได้แค่นี้ก็อยู่ได้
ออ
คอร์ดนอกก็คือตีธรรมดา
ต้องคิดที่ไอ้ต้องสาร
ถ้าตีคอร์ดทาบได้ก็คือ
สวัสดีครับคุณพี่
นวลสารกันนั้น
โน้ตสเกลอยู่ในนั้นโน้ตโซโล่อยู่ในนั้น
ที่แค่เจมเนี่ยดูกรำ แต่อย่าคิดว่ามา
ใช้ความจำสูงใช้ใช้ความเพียรสูง
กลัวมันตายนะ กลัวมันเกิด
แต่ถ้าคนหัวไวก็ก็ก็ไวอยู่นะ
อะไรตายต้องแจ้งเจ้าของเขาหน้า
แต่พวกโลโซพวกอะไรที่มัน
ไม่ใช่มั่วๆนะ
โลมีมีคนที่เล่น
อย่าใจเงินกับปี
เล่นโซโล่ได้ก็คือมีโลโซกับลาบานู
ไม่เงิน
แบบโล
เล่นตีคอร์ดในตัวโซโล่ในตัว
ที่เอ้ยเด็กรู้ตัวเลือบเลย
แต่แต่วงอื่น
นะ นี่ยังเบี้ยเลือบเบี้ยเออ
อาศัยคนอื่นโซโล่ให้ตัวเอง
อ๋อ
สี่พ่องครับ
เออ
เนี่ย
มันต้องมีสอง ห้า
อ่าแต่คนที่คนที่ตีคอร์ดในตัวและโซโล่ในตัวคือ
เออ เลือกโยกใหญ่โยกอะไร
โลโซกับตาบดุลลองฟังดูแล้วจะรู้ว่าอ๋อเขาเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วโซโล่ในตัว
นั่นแหละเนี่ยครับก็ในเนี่ยแหละแก เดี๋ยวก็รู้ว่านี่รถเลย
แต่ถ้าวงอื่นก็คือมันจะมีตัว
นี่
เนี่ยใคร
ตีตี rhythm ก็คือตีคอร์ดเนาะ
โยกซีโม โยกใครโมจะไปเก็บดู
คนหนึ่งโซโล่คนหนึ่งเบสคนหนึ่งกลองคนหนึ่งใช่ไหม
ออกเลย มันก็เรียงรายกัน
นักร้องคนหนึ่งอันนี้คือแยกกัน
รถกันเบียร์
เนี่ยหนูก็ต้องไป
ต้องแจ้งจักกี
ไล่ดูว่าใช่ไหม
เวลา
แรงเขา
นี่ใครอันตรายนะเลย ถ้ามันไม่เป็นอะไร
อ้าว
ธรรมชาติ
เอ็งบ่นอะไรวะนี่เอ็งก็ร้องก็ร้องไปดิเอ็งบ่นอะไรวะ
ถ้ามันไม่เป็นอะไรก็ถูกต้อง
ไม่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 มีนักร้องช่วยเลยพี่
ฮะ
เดี๋ยวน้ำร้องพี่
สวัสสวัสดีปีใหม่ครับ
ฮะ สวัสดีใคร
สสวัสดี
เอฟ ซี กีเนาะ
เอฟ ซีครับ
เฮ้ยมี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
มีครับพี่
ชิบหายมี เอฟ ซี ด้วยเอ้าไม่ธรรมดานะ
ว่าส่งว่าหมอชีเลย
แม่นบ่เฮ้ย
ผมทำทำช่อง YouTube นะพี่
แล้วทำไมพี่อยากมี เอฟ ซี ทำไง
พี่ต้องเปิดช่อง YouTube อ่ะ
เหมือนลุงพลนั่นแหละ
เออ กูลงทุนไปร้อยล้านนะ
อันนี้ก็จะเข้าแล้ว
อืมไม่ ผมขอสองร้อยพอ <laughs> ผมขอสองร้อยวันละสองร้อยพอ
ทำ เอฟ ซี
ผมขอเดือนละสองพอ
สองร้อยเอ้ยเดือนละสองร้อย
สวัสสวัสดีปีใหม่ครับ
อืม เออว่ะคือว่ะ
มาพี่น้อง
ว่ะต้องใช้ต้องหาเล่นดนตรีเหมือนพวกเองแล้วว่ะ
มาญาติพี่น้อง
ไม่ไม่อันนี้นี่นี่ผมผมกลับมาผมไม่ได้ลงคลิปเลย แต่ว่าผมตอนผมทำงานผมผมลงคลิปอยู่
อืม ผม ผมว่าจะเล่น YouTube ไอ้บอกหวยแม่งตัวเองก็ไม่เคยถูกสงสัยโดนด่าทั้งประเทศนะ คือ
นี่ไปลง YouTube ไปงั้น
คนรักยี่สิบคนเกลียดน่าจะเป็นล้าน หมายบอกหวยกูไม่ถูกสักงวด
กูเหลือขวานเล่มเดียว
ไหนไอ้คนไหนวะที่ไอ้ YouTube คนไหนวะบอกหวยกูผิดเนี่ย
ฟันแม่งข้อขาดเลย
จริงคิดอยู่นะว่าจะหาทางได้ยุรายได้จาก YouTube อ่ะ
นี่
อยู่
แต่เราแต่เราหวยเองตัวเราเองยังซื้อไม่ถูกบอกเอฟซี
มึงไปบอกเขา
หมดตัวดิงั้นน่ะโอ้ไม่ได้อ้าว พอตาผมวนอะไรลงอย่างเนี้ย
อะไร จักเหรอ
เอ้า เป็นแนวไหนเนาะนี่เนาะ
อยู่
ระวังเนื้อแกเมา ถอยรถมาชนเรา
อยู่ปีใหม่กับกับ
ชนรถเราอยู่นี่เสีย
กับน้ากับ กับพ่อครับ
ครับญาติญาติครับสวัสดีครับ
เออ สวัสดีใคร
เอฟ ซี เนาะ
แม่นวะ เอาแม่นบ่ เอฟ ซี บ่
ครับวัน
เมียฝรั่งไม่
แม่นบ่
วันวันนี้นั่ง
มีแต่ อยู่ที่นอกนะ
นี่
นั่งนั่งนั่งกินกับ
สวัสดีครับผม เคเอฟ
พี่
ซี ครับผม เค เอฟ ซี น้อง
ที่ส่ง
เนี่ยเขาคอมเมนต์มา
คือผมนะครับ
อย่าไปโกหกเขานะ
ยิง ไม่ ยิงหน้าหนุ่มๆอ่อนๆงี้สาวๆใหม่ๆติด อ่าพอเล่นปุ๊บมาเล่นปุ๊บพอเล่นเก่งปุ๊บเซียนปุ๊บทีนี้
เอฟ ซี มีแต่เมียฝรั่งเมีย คนรวยๆนะ
เออคืออยู่ โอ้ผมอยากผมอยากทำงานเลยเนาะ
ที่
ผมได้ผม
อยู่บ้าน
เฮ้ย พี่สอนไม่ได้เลยว่าทำยังไงแล้วก็ตอบเขาตอบยังไงเวลาเขาจะทักมาอะไรอย่างนี้เลยบอก
อ๋อไม่
แล้วเราตอบมันเบอร์ on เขาเรียก on บอก เวลาเราสดปุ๊บไลฟ์สดปุ๊บเขาจะมี on มาทักเราเราตอบทันทีบอก
ไม่
คอมเมนต์ก็ไหลมา
ไล ไลฟ์สดเขา
อ๋อ
เขาคุยกันแบบแบบนี้นะพี่
แบบหน้ากล้อง
เรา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 ก็ตอบ
เออเองก็เล่นเป็น
เป็นเหมือนกันครับพี่
ต้องไปต้องไปต้องไปเรียนรู้กับลุงพลแล้วกันนะ
เออ
แม่งเป็นร้อยล้านเลย คนมีคดีแม่งมีเงินร้อยล้านนะเล่น YouTube เป็น
<laughs> จริงนะพี่
อันนี้มันทหารใต้แล้วเขาชอบ
เป็นเก้า ล้านอะไรพันกว่าล้านวิวน่ะเชื่อไหมลุงพลน่ะนะคุ้มผมงงว่าเอ้า แล้วทำไมคุณไม่ใช้สมองคิดพี่นะเขาอยู่ในคดีเขาเป็น แล้วมี เอฟ ซี เป็น
ไม่เขารักเรา
เออคือรักเรียก หูหนวกตาบอดคือรักอย่างเดียวอ่ะ
เออ
ไม่สนคดีอ่ะ
ไม่เกี่ยว
อู้เดือนเป็นหลายแสนอ่ะลุงพลอ่ะผมเอ้ยทำเป็นได้ยังไงวะ
ก็เขาชอบเขารัก
อืม
ของเขา
ทีนี้เราก็มีโอกาสอย่างนั้นน่ะ
อย่าไม่ไม่มัน
อย่าอย่าไปอยู่ฮ่องกงเลย
แล้ว พี่ทิพย์อยากอยากฟังเพลงอะไรครับ
ก็นั่นแหละ ที่เขาไปตรวจสอบภาษีเนี่ย รายรับลุงพลไม่ธรรมดาเด้อเป็นร้อยล้านอ่ะนะคุ้ม ร้อยล้านคิดดูคนมีคดีเอา อู้ไม่ธรรมดาแล้วทำได้ไงทำไม ทำไมสามารถไลฟ์สดให้คนรักคนหลงได้เอา
เอฟ ซี ยูทูบเบอร์
หูหนวกตาบอดไปเอาไว้กูรักอ่ะกูไม่สนว่ามึงมีคดีไม่มีคดีแต่กูรักมึง
นั่นแหละ ตรงนี้แหละ ที่ ที่หนุนมัน
กูเชื่อมึงไงประมาณเนี้ย
เก่งมาก
อู้ จากเขาเรียกนะจากฝาบ้านไม่มีมีแต่เสาโคโลโคโลห้องส้วมไม่มีประตู โอ้มีเงินเป็นร้อยล้าน
ทุกคนยังทำได้
เออ ไอ้ที่นี่ลองเปิดอันนี้ดูให้ให้ไอ้รามดูสิว่าเขาเอารูปพ่อไปลงแบบไหน
โคตรว่า ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรมีกี่คนที่เข้ามาชมอะไรเงี้ยมันมีมีก็จะมีใช่ไหม
เข้ามาเรื่อย
มีแสน
อ๋อ
มีมี มีมีหกหกสิบกว่าคนนะครับ
เนอะ
แรงพลิกเลย
โอ้ เราขอแค่ยี่สิบคนก็ดีใจแล้ว น่าจะมีโอกาสอยู่เออไม้เองลองทำดูเด้อ
ๆครับ
แล้วต้องไปเล่นให้เก่งขึ้นนะ
ครับ
แล้วไล่โซโล่เหมือนบอกว่า
แล้วต้องจริงใจกับเขาด้วยว่า เป็นยังไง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 
อ่าแล้วปุ๊บเห็นหน้าอ่อนๆงี้ปุ๊บเหมือนเอ้ย ไอ้หนุ่มหน้าอ่อนเลยเอฟเป็นเอฟซี
เล็บงูเลย
งู
โอ้
ไม่ใช่
จะนาย
เฮ้ยซีโจมวยฉัน
ตุ๊กรู้จักไอ้หนู
นั่นเลย เออมันมันเวียน
คือฮัลโหล
ไอ้ ไม่สเขาไอ้นะ
อาจารย์ลูกพี่ตุลินน้ำนองเมื่อลูกพี่ตุตะน้ำนองเมื่อ
ไม่ขอฮัลโหลขอส้มตำ
ไงนะซูมเยียงอ่ะ
จริง ฮะแทม
ตุละ
เต็งเด
คาราโอเกะตะบ้านก่อน
เทมแทมเต็งเต็งได้รถตัวได้ยาง
ที่ได้สี่ห้าแล้วมาเพื่อนพี่เพื่อนอะไรจ้ะว้าย
รัก กลายเป็นไฟยะหมดโลก
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเนี่ยไอ้เนี่ยมันมา โอ
อยู่ไอ้คนคนประมาณ
้ ได้สี่ห้า บึ๊บ
ไม่ ห้า มาเต้เต้
จำจำเจออันเถอะ
โอ้
มันกินเอาตังโล
เนี่ยเมียสโรไอ้ตัวเสร่
เนี่ยไม่ได้เทศเลย
ประมาณ
โอ้เท่าแก่นั่นนี่ธรรมดาเท่าแก่
อ่า
ทำนอกแกหรือไปกินหรือ
นั่นนี่ เออ
เออ
โทรศัพท์มาดีแล้วใบชามเหมือน
โอเคนะโอเค
กดจอปวดกดจอโรตัดโยสไตล์จากไฮโล
อาทำ
จะมี
ไอ้ เนี่ยเทมแล้ว
ไม่ชอบนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดอยู่เฉยผมมีแล้วยุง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 
ชอบนะจะไฮโลจะมี
ยุง
จะ
เออนั่นก็มาตีเลยชุบนะ
เออ
เจอเท่าแก่แล้ว
โอ้ธรรมดาเท่าเท่าแก่สวนยางเท่าแก่
โอ้ มีทุกหมด
เอ๊ะ
เท่าแก่ไอ
จะไฮโลจะบ้าน
เท่าแก่
จะมี
ลูกพระจะได้แต่เรา
เท่าแก่
ได้
บ่จะไอโล
เอ้า
เออ
ไอ้รถหาละช่วยห้าสิบไอ้ห้า
ไม่ไม่ไอ
ร้อยอะไร
ไอคนแรกคนเดิมหรือว่ามาใหม่หรือว่ายังไงนี่
เที่ยว
มาใหม่
ไม่ไม่พี่
เอ้าแล้วไอ้คนเก่าที่พ่อมา
ทำใช่
วัดจุ่มเคลียร์ไป
เองเองไงเองไง
เนี่ยนี่ดิดออยอยู่ทุ
เออลูกค้าดีเด่นเนาะ
ไม่เคยโกหกไม่เคยตบัดสัตว์
อืม เนี่ยเราไปแต่วัดจบเบอร์เด้อไปจะชอบปีใหม่วังเลียงเรียกวัดกอง
เอา
โอ้ย
หนึ่งให้หลานมา
เรื่องนี้เนาะมึงเนี่ยละเฮิมเด็กเนี่ยเลย
จะเล่นต่อไหมไลฟ์สดต่อไหมหรือจะให้หลาน
จ้องเนี่ยเลย
ชอบเฮ้ย
เออเอาให้หลานไหมหรือจะเล่นต่อแล้วแต่
ไปจะชอบ
ให้พี่เล่น
จะเรียกปีใหม่นั่น
หรือจะให้หลาน
อันนี้ดิด
หรือจะให้หลานเล่น
มาเฮิมเด้อหรอก
อยากนั่งดู
เอออย่างนั่งดู
ไอ้ไอ้ ในสดตอนนั้นพี่
เอาไลฟ์สด
แต่ว่าไม่มีนักร้องเลยนี่
นักร้องมีนี่อยู่เนี่ย
อยู่นี่แหละ
เนี่ยร้อง
อ่า แต่แต่แต่ขอค่าตัวจาก เอฟ ซี หน่อยนะ ขอยอดไลค์เยอะๆนะให้ให้น้องเยอะๆหน่อย เออได้ยินไหมนี่ อ่า
ได้ยินเลย
ได้ยินหมดแล้ว
ครับนี่ ค่าตัวไม่แพงครับเหล้าขวดน้อยคนนึงก็โอเคครับได้
ขอความสุขหนึ่งวันสองวันนี่แหละ
อืม อืม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
บอกบอกว่า บอกว่าซื้อตัวนักร้องมาด้วยเหล้าขาวขวดน้อยขวดน้อยนึงอะไรอย่างงี้ เออ
อันนี้ได้ยินแล้วพี่
เอาได้ยินเลยอ่ะอาชิบหาย
เจ้าพี่จำได้
เอาเพลงอะไรเดี๋ยว
เขาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาขอเขาขอรักเอยเนี่ย
รักนี่คืออะไร
ไม่มันเกิน
เพลงเพลงเพลงใครเพลงใครรักเลย
เพลงเพลงเพลงรัก รักเอยของเบิร์ด
อ๋อรักเอ้ย
เออแต่เกิดตรงนี้
อ๋อผมผม
รักเอ้ย
ไปสิ
เบิร์ดเบิร์ดไหนก็ต้องใจบอก
เบิร์ดธงชัย
ใช่ไหมเขาเขาร้องไง
ไม่จะเป็นนาที่เคยจำเพลงอะไร
ก็เรียนอย่าง
เพลงแบบอันนี้ดีกว่าสบายสบายดีกว่า
ที่บอก
คือธรรมดา
สบาย เพลงเบิร์ดธงชัย
ในในวิเคราะห์
เออขึ้นไหมขึ้นคอร์ดไหมเออขึ้นคอร์ดแล้วอ้าว
เจ้าของเดิมคือใคร
สบายของใครอะเบิร์ดธงชัย
เบิร์ดธงชัยถูกถูกต้อง
โลจอ
เอ่อ
เล่นได้ไหมล่ะ
ตอนหน้า
เกิดมัน
ร้องได้ แต่เองเล่นได้นี่นั่นเนี่ย
กิจัตุ กิจัตุเป็นป่ารกร้าง
ก็ดนตรีคล้ายๆคล้ายๆเองตีแถบแถบเมื่อกี้เนี่ยแถบโดโซแหละ
ป่ารกร้างแต่มันชั่วมันเกตออก หมด
อ๋อคล้ายคล้ายๆกันนะพี่
ที่มีคมมือ อู้
สบายสบาย
โยวันโจลกรมที่ดินโจลเออ
ถูกใจ
เอกสารจะให้ค่าตอบแทน
ก็คบกันไป คบกันไป
แบบเนี้ยพี่
ในเคียง
ก็จะยก
เช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไอ้ใคร
นานแล้วเพลงมันนานแล้ว
ไม่เอ๊ะเที่มันได้รึง มันดิ่งเลย
มันได้กำบ้านตุลวน
มันตัวรู้รู้ว่าคนในเอง
เออ เออ
ไอ้ดิ้งปี
เออ
เกิดในชีวิตนู้น เองก็อ๋อเรื่องมึง
เออคันเอง ทีนี้ราโตรได้ราโตร
อะไร
ตะคอดตุติงกีเจ็ดไร่ มอเติงติงหกไร่ เป็นสิบสาม เจ็ดกับหก สิบสามไร่เลยนุกนาลุง แผนที่บันหมูไอ้มือ
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
พ่อ
ธนพล อินทรินทร์ชื่อเล่นเสือเกิดเมื่อวันที่
บะเทนะทำยังไงคุณหมอ
สิบแปดพฤศจิกายนพ.
หมอเกิดเลยนะ
ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นนักร้อง
ถ้าพี่โยชน์มาช่วยหนู
นักดนตรี
หนูก็
โปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงชาวไทย
หนูซื้อเขาไปแล้วราคาเป็นแสน
และทำงานเบื้องหลังให้แก่ศิลปิน อาทิ เช่น อินทิวรางกูร
ไม่ยากนะ
ไทร็อกเจี๊ยบวิสุทธิ์
ก็เธอเราชนบาน
ทรัพย์วิจิตร และ
คือเดี๋ยวโยหันใดนี่ดู โจธนาคารโจรยานะ
นี่เพลงอะไร
อะไรก็ยอม
อะไรก็ยอม
ไม่เล่นเป็นไหม
คือ
อ๋อ
โอ้ลูก
ไอ
ตาเยื่อม
ตีคอร์ดปกติได้แต่โซโล่ไม่
ยิ่งเชิดงาม
เล่น fingerstyle
ยายยันยากี่ก็ โอ้แต่คุณยิ่งเชิดงามต้องบ้านยางที่ตามรถละคืนเนาะ
ได้ A
อิมเปอร์เอ้ย
sharp แล้วก็ C minor
อีที่ดินกี่ก็
เขา
เอ้ย
ทาได้
C sharp minor
เขา
จากข้อมูลในวิกิ
แต่อันนี้อันนี้อันนี้ก็ทำเองนะ
เขาตีคอร์ดไว้เลยนะ
พี
แต่เนาะ
A ก่อน
โออัลบั้มของธนพล
ไม่ใช่นาย
เอไนอ่ะ
อินทรินทร์ในสังกัดอาร์เอสโปร
A นอกก็ได้พี่
แล้วก็เลยไอ้ก็เลยด่า
โมชั่นออกจำหน่ายและเผยแพร่
หมอ
อ๋อพี่จะเล่น A ในเหรอเออ
ผมไปเซ็นรับรองให้คุณหมอมีค่าตอบแทนอะไรมั่งครับ อ๋ออ๋อไอ้ตัวนี้ มีถ้าหนูทำได้
มันร้องไงครับพี่
อย่าโกหกฉัน
เออคือเกิดหมอ
อย่าโกหกฉันด้วยอย่าโกหกฉัน
ถ้าหนูทำได้และโอน
อย่าทำ
กรรมสิทธิ์เป็นของหนู
เอาเพลงนี้ได้ไหม
ยินยอม ในนัวมานโกตะคอด
อยากกลับบ้าน
ปีใด อันนี้ป้าตี
พี่พี่ขอทีดิพี่
ติง
คอร์ดคอร์ดคอร์ดหาคอร์ดที่หาหาชุดคอร์ดดิ
ติงกันได้เกิดหน่อย อันนี้เส้นที่จะการไป กาเธอกาเธอ ดำปูดดำตำโลง
ผมเล่นได้แต่เพลงที่ผมเคยเล่น
เฮ้ยวัวออยตะคอด
อยากเลยนะครับอยากกลับบ้าน
เออ
ตะคอดก็ตีมา
อยาก กลับบ้าน
เนี่ย
กลับบ้าน
ซื้อขาย
เป็นไรอีก
เมียนแต่หลักฐานของผู้ใหญ่กำนันนะเมียนบรรดา
แล้วเป็นไร
ที่ดินนะ
มันขูดเหรอ
มันไม่ใช่
เป็นไรนะ เพราะว่าเห็นมันโดนอะไร
ไอ้ปรับเยอะอ้วน
ใครท
เมียนไว้
หนูไม่ได้ตั้งใจ
แต่ร่มไอ้ปรับแต่ร่มนั้นเมียนเตี้ย
ำ
เมียนแต่เยื่อม
กันไง
ต้องขยถ้าขยายพี่มองไม่เห็นข้างหลัง
ทิ้งไว้ให้สมบัติชนิดนี้
อ๋อมีวิธีละ
ทิ้งไว้ให้ลูก
เรามาใส่เท้านะ
ไม่รู้ได้ใครล่ะ
ล้มบ่อย
อันเมื่อกี้อ้อยมาเมินปีเมินก็แต่อยู่ไม่ได้ ก็ทำยังไง โดยเจ้าไปยังเงือบกี่เนี่ยเธอกี่ก็ทำ
เดินไปดูแม่ พวกไปดูแม่
ไม่มาเร็ว
แม่อยู่ไหน
คนบาดเจ็บ
ไม่แม่อยู่ไหนให้แม่มาหาพ่อหน่อย
ก็เลยมาตึงนะ
มาแล้วไม่
พี่โยช
ก็ไปหาบอก
อย่าโกรธหนูนะเป็นที่ดินของพ่อแม่พี่โยชนะสมบัติพี่โยช
ให้พ่อมาหาแม่ ไปไปไป
แต่หนูไปซื้อจากเจ้าอื่น
เอา one two three
เรียบเล่นซื้อจาก
เออเขาเขาเขาร้องไปแล้วพี่
one two three
จากเอง
เจ้าวันจะค่ำลง
จากยายเทียม กิจกาโยเนาะ
ใจ
ที่ดินมันเป็นป่า
กลับห่วงหา
สงวนน่ะ
บ้านที่ฉันไกล
ให้จึงโผล่เนอะเราจะนอนตะเคียนน่ะ
จากมาลับตา
แต่ก็เคยแย่ตุบุปี
ป่านนี
เลยไปหนึ่งเจ้าสองเจ้านั่นแหละให้จึงี
้ อยู่ด อย่างไร
ติดรับยางเลย
พี่หนึ่งก็ใส่
แต่ก่อนเรานัวกินเม่นเราระดังเราได้สัตว์
อยู่ใน เมืองวุ่นวาย เบื่อในชีวิ
แก
ต หลั
แกไปจัดที่ดินจัดสรรนั้นตั้งแต่
บตาถอนใจ อยากจะหนีไกล
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม
ให้พ้น
ไอ้เกิดก็เลย
เหมือนคนหมดไฟ
ไอ้เกิดนะไอ้เกิดอะไรก็เกิดนา ก็แต่ไอ้เจอไอ้เจอ
ไร ดาวมืดมน
บาอุเรา
เหมือนดังคน ไม่มีที่ไป
ทำไมเขาทำได้ โอ้
ใจ
เริ่ม
ฉันคิ
เริ่มเริ่ม
ดขึ้นมาเมื่อไหร
เริ่มมรดก อ๋อ
น้ำตาเอ่อทุกที
นี่จะเมียนมือเนาะ อันคือเอง ติดตามโรดเจ้าของนั่นแหละ
ปลอบใจ
เพื่อที่จะไปทำโฉนด
ตัวเราเองไว้
แล้วกีอ้อยแล้วกีเธอโฉนดบ้านกีอ้อยบ้าน
เสมอ อย่าไปท้อใจ
กีก็อ้อยทาแต่แผนเองแต่ปืนไปดู
สู้ ไป
เนาะ เอง ธรรมดาได้เองนะแต่
ถูกคอร์ดให้ถูกคอร์ด
ถูกไหมพี่
มีคนข้างหลัง
กีตัวแห่ กันเยียงหรอก
ยังคอย
ก็ทุนเยียงหรอก
ความหนาว คือแรงชีวิ
นั่นเลยอันนี้
ตผลักดัน
แล้ว จะมือ
ไปถุงโลดไปไว้ที่
สู่ความฝันนั้นยิ่งใหญ
มาเติมโน อันนี้ปราบนี่น้องชายครั่บ
รู้ในใจอยู่เสมอ
น้องชายที่มือมาเนาะ
ดวงชะตาขีดไว้ให้ฝ่าฟัน
อันนั้นก็ โอ้ สุดยอด ก็เมียนสุดยอดยังไง
รู้ในใจอยู่เสมอ
ยายกิมรับเราใช่
ดวงชะตาขีดไว้ให้ฝ่าฟัน
เป็นของ เป็นของพ่อแม่คุณโน กิสเกิล
จบเร็วแท้
ยายชอบกิน
จบแล้วพี่
ผมจบเร็วเกินไป
โอ้อยู่นี่เอง
หรือมันมีซ้ำมันบอกหรือเปล่า
อยู่ที่นี่เอง นู่ ก็เธอ
นี่ไงพี่
ตุกลนาแต่ยืมฉลาดใน
นี่ ซ้ำตรงนี้ มันจะเป็นรูปดอกเอ้ยมันจะเป็นเครื่องหมายนี้แล้วมันจะให้พี่ซ้ำอีกรอบ
แกเธอนี่มันอ้อย หัวใหญ่เด้ง แต่หัวใหญ่เด้งก็ลวกหมอ
ก็นี่ตรงนี้ซ้ำ ตรงนี้กับ
กิน
ไหน
ตรงนี้อีกรอบ
จำน
ไหนไหนพี่ลองสักเพลงหนึ่งเผื่อจะไปได้
นั่นแหละพี่
เอา
ขนาดนมปืนกี่ละเอ้า
เอา
นางเคียมทำไมนามสกุลธรรมสาร
รู้ตัวหรือเปล่าเปเปอร์แจม
อะไรนะครับ
รู้ตัวหรือเปล่าเปเปอร์แจม
มาตึง อ้อยปือเช็คใหม่
รู้ตัวหรือเปล่าเปเปอร์แจม
นามสกุลเดิมเขาคืออะไร เช็คโอ้ยิ่งเชิดงามนู่น โอ้ว่าเรา อันมือโอ้กองสมินปือไปเช็คโจลคอม
คอร์ดอะไร
มาหนอกีระดับผมเองก็คือขับขับขับ อยู่มาจริงโอ้ แล้วก็ก็เจ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ไอ้ปรับหมอเนี่ยไม่มันไม่ใช่ที่ดินผมผมไม่รู้จัก
ไม่ใช่แล้วแต่ว่าที่เคยเล่นมันไม่ใช่คอร์ดนี้นี่หว่ามันแปลงอ่ะ
ไม่ใช่หรอก เป็นของ
รู้ รู้ตัวหรือเปล่า
ปู่เยื่อม
เล่นได้เหมือนกันนะ
เออแกปรับเลย
อ๋อใช่ใช่น่าจะใช่น่าจะ
ยิ่งช่วยแก
ไม่ได้เล่นนานแล้วมันไม่ได้เล่น
ลูกผู้ชาย
ลืมไปไอ้
นานแล้ว
คนแรก
นี่ตังอันนี้ตั้งได้
ต้องไปรับผิดชอบ แผ่นดินนี้ รู้ว่าเมือง โอ้
One two three
ที่ดินก็มูตรรถลงพื้น ภาระ เยี่ยมจ้าที่เลย
รู้ตัวหรือเปล่า
ก็คือไป
จากวัน
ไปทางต่างๆ
เธอ ทำไม
เรียนทำให้
หัวใจ
แต่เกิดใครไอ้เคียง
แปลงความฝัน วันที่โห
แกทำไว้เพื่อ
ดร้าย
วันข้างหน้าลูกๆคนไหนไปอยู่ก็
และเสียใจ
แต่นี่คือเธอ คือศูนย์เธอโอยหมดเลย
รู้ตัวหรือเปล่า
ไอ้กูทางนี้
ที่เธอ
อันนี้ อันนี้ก็บอกทางเมียง
ที่ฉันไห
แต่ถ้าใครอยากทำโฉนดก็มา
ม แต่งเติมละคร ตอนที่ขาดหา
คิดคิดคิดถึงมากนะครับ
ย
ถ่ายเอกสาร
เด็กเด็กๆที่อยู่
ทิ้งไป
จับตัว
นานาครับ
ให้เฝ้า
ใคร
คอย
ยายา ก็เองก็ตัวดี หนึ่งในสามเปอร์เซ็นต์ ไอ้เซ็นน้องออย
อย่าทิ้งไว้กลางคัน อย่าจบไปแค่นั้น
ไอ้ก็พูดถึงไง
ฉันยัง ไม่เข้า
นี่ที่อ้อยมันเกิดเป็นเรื่อง
ใจ
ไอ้จุดได้เนาะ
ช่วยเติมเต็มบทสุดท้าย
จุดได้
แม้ไม่เป็นดังใจ
อ่านแต่ แต่เขาข้างเมียน อันยังเงินมันเลยเนาะครับ ที่เราคือรอยเนี่ยจากมาอะไรบ้างก็ ก็ที่ทำกิน
รู้ตัวหรือเปล่า
เรียน เศรษฐกิจ
ที่เธอ
นะ
ครับสวัสดีครับ
ให้ฉันชื่นช่ำกลับทำให้ใจ
ร่างเกณฑ์ปรับไปยึดเดียว
เจ็
นี่ไอ้ตู้
บช้ำ
มือพี่ดอก
ยิ่งเจ็บซ้ำโปรดอย่าตอกย้ำอีกเล
ไอ้ที่รถเต้เต้รถ ไอ้จุดเรื่องรถกระ
ย รู้ตัวหรือเปล่า
ไอ้กระดาโอ้ยเนาะ รับแต่รู้ครับ เดี๋ยวมันนี่
จะซ้ำอีก
เพราะไอ้เรื่องไม่ทำให้ลูก
ซ้ำให้
แกจะทำให้ลูกเราเออลูกแก ลูกใครหรอก ที่เห็น ไอ้นายเคย
ขอขอ
รู้ตัวหรือเปล่า
มีเลย
จบ
ที่เดิน
ขอขอ
เอ็ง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 หมุนอะไรวะ
อย่าเคยอย่าเคย
ขอ
ไหน
ฐาน
ไม่ใช่นี่พี่มันให้ซ้ำนี่
สามตัวไหนอะ
ตรงดอกจันอะ
แต่เองก็
ดอกจันเหรอเอาใช่ไหม ไหนดอกจันตัวไหน
ไปเยืมว่าที่ใดที่ใดเจอ
ตรงนั้นแหละพี่เนี่ยดอกจันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอโอ้
ไปดอกจันที่สองดอกจันที่สาม
รู้ตัวหรือเปล่า เธอเขียนเรื่องราวชีวิตฉั นใหม
คือ
่
เมียนมัดไอ้
แต่งเติมละครตอนที่เคยหา
จ้องไอ้ตั้งอัน ชาก็เมียน
ย แล้วทิ้
แต่ลวกมาเลยอันขยับบ้าน
งไป ไม่เข้าคอ
อันยังถึงกูถึงเลยก็
หากเปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน
อันเมียนได้ อันเช่าที่
อย่าทิ้งไว้กลางคัน
ไอ้อันทำอาชีพ
ถ้าจบไว้แค่นั้น
สตุโล
ฉันยังไม่เข้าใจ
แต่ให้สตูดัน
ช่วยเติมแต่งบทสุดท้าย
แต่อันก็
แม้ไม่เป็นดังใจ
มันเก่ง
แค่จบมันเล่าไว้
แต่พอตัว
ที่ฉัน
ไปได้เหมือนกัน
ใครคนหนึ่ง
หมดต้องหมด
รู้ตัวหรือเปล่า
มันก็ เบอร์นู
ที่เธอ
ทิ้งอันคืออันรวย
ให้ฉันชื่นช่ำ
แต่ได้ก็เอง ต้องแยกแยะ
กลับทำให้ใจ เคยเจ็บช้ำ
นู่นได้อันคือ
กลับเจ็บซ้ำโปรดอย่าตอกย้ำอีกเลย
ได้มาไรอัน เนี่ย แต่คนเจ้าอันนะ จองที่ได้เอา
รู้ตัวหรือเปล่า
จึงเตียนจึงกูจึงใบกำมิสเร ไม่แน่นะ
ขอขอขอคิดคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอหน่อย
เดี๋ยว
คิดถึงฉันไหม
ใน
แท็ก
อ๋อได้
อืมแท็กแท็กซี่
แท็กซี่
เจ้าไอ้จึงเจมเตียคือไอ้ตัวไอ้ต้อง
ดูจับคอร์ดคอร์ดอะไร
เสริม
คิดถึงฉันไหมแท็กซี่คอร์ด
คอร์ดอะไรอะลืมเร็ว
ที่ดินสามไร่
โอ้ยี่สิบยี่สิบห้าปีแล้วไม่ได้เล่น
ห้าไร่
ใช่ใช่ไหมพี่
แต่ต้องเลือกติดคลอง
G อะพี่
จี้บอก
ติดน้ำ
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นถ้าเป็นคอร์ดเพลิน
นูจะรู้ไอ้ ปูนแซม
แบบดาวสายอะ
แนนกับมือดักรอบเนี่ย
แต่ถ้าหลักมันจะเป็น F sharp
นี่เวียกบัด โจทย์คณะกรรมการก็กรรมการ
แนะนำว่าเล่นแบบนี้ก่อน มันเล่นง่าย
ในเวียเรากระเจว
นักเล่นดนตรีเขาใช้บ่อย
เจวเนี่ย นี่นะ
เธอชอบนาฉันดูออกไม่ต้องบอกฉันพอรู้
พ่อคุยกับกระเจวได้ ต้องเงียบลวกเรา
เธอชอบนาฉันรู้อยู่
สวัสดีครับ
เออ
ไม่บอกให้รู้ว่าเธอชอบนาย
นูได้เนี่ย แต่หอมก็ตลอด แต่หอมหน่วยมุดของไอ้โน่ตัวเลย ไปเมียนตาม เดินหอมต่อไม้
พี่พี่น้
หอมแต่ลวกไอ้ครั้งดิ่ง
แสนแปดแสนเจ็ด เดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้
ได้แสนเจ็ด ำพี่น้ำ
เจ็ดโฉนด
ขอขอสักเพลงหน่อยพี่
นะ
ขอสักเพลงหน่อย
เอาเอาเลยเอาเอาเอาเลยเอาเลย
ซื้อแล้วได้โฉนดไหม
ไม่ขอ
ดิง
อ่ะ
แต่อย่างเงี้ยมันจะแสนเจ็ด
เฮ้ย โอ้โหสภาพไม่ได้แล้วเอาเอาหนูเอาเลยเลย
มีอะไรกินเดี๋ยวค่อยกิน
มาแสนทองมามาแสนติ้งเลย
เฮ้ย คำว่าแสนเจ็ดแสนแปดนี่ ต่อไรนะ ซื้อแล้วต้องโฉนดโอนให้ผมเลยทันทีนะไอ้เยอะโฉนดนู่น
เอา เอาเอาไม่ใช่
เมียนโนดเนี่ยได้จอม
ไม่ใช่ไม่คือเนาะมันไม่คือเนาะ
มีอะไร ถ้ามีโฉนดเลย
ข้าวอะไร
มีหมด
ไม่กินเลยกินก่อนเลย
ซื้อแล้วต้องไปโอนโฉนดกัน เข้าใจอ่ะ
ขอขอ
ไอ้เยอะโฉนดนู่นให้
ไม่เขาเขาเล่นแบบไหนพี่
จากไร่ละแสนกว่า
ขึ้นห้อง
ห้าไร่ เกือบล้าน
ไม่
แล้วโฉนดนั้นน่ะไปไปทำงาน
ประโยชน์ถูกกว่านั้นได้ไหม
ขอได้ไหม
ใช่เขา
ขอได้แสนละ
คำถามผมเขาตั้งราคามาคนคนซื้อแม่งต้องตอบ
แล้วมีอะไรกิน
ตบแค่นั้นแหละ
อันนี้เรายังไม่ได้ต่อแต่ว่าถาม
ครับครับขอโทษนายศ
เออ เออ
สมมตินายศตีมาเขาตีมาใช่ไหม
เนี่ย
เราต้องไปดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่มันเหมาะสมที่จะราคานี้ไหม
เออ เออ
อ่า
แล้วคุยคุยกับเขาด้วยเรื่อง
อย่า อย่าให้อย่าให้เขาตีราคาอย่างเดียวเราต้องนะนายศ
น้องเป็น ไม่ต้องเป็น
เราต้องเป็นคน
อืม
จริงอยู่
แปลราคาเราด้วย
จริง
ฉันไหม
นะจริง
เวลาที่เธอ
แต่ผมไม่สามารถสร้างธุรกิจอะไรได้
ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหม
ใช่ บางทีมันตาบอดด้วยที่ตาบอด
เวลาที่
ไม่ไม่
ทางเข้าก็เข้าไม่ได้
เธอ
เขาเขาจะหอมไม่ตาบอดแต่คน
ประมาณนั้นอะไร
แต่แต่
อันที่มีตาบอด
อ่า
ส่วนมากเราก็ทำ
หรือพี่จะให้ผมเล่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ฟังอ่ะ
แค่เสรบานเรามา
อ่ะ
เทรบาน
ชวนมาสู่ก็ได้เอง
เธอไว้ก็ตะบาน
วันทูดิ
ว่า
คิดถึงฉันไหม
แต่ไม่
เวลาที่เธอ
ปั๊บ ที่เทร
ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหม
นั่นคือน้องซื้อซื้อบางหน้า
เวลาที่เธอ
อันก็
เหงาใจ
พอทำทางให้หนึ่งสองหมื่น
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ให้วิ่งไปหานาพี่
ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนก็ไม่มีไหลให้กอด
แต่เราไอ้เกิดนี่ ยกสะพานอยู่โน่น ใบไร
แล้วเธอคิดถึงใคร แนวแนว
ไรละ หนึ่งแสน
แนวแนว
นิดๆใบไร
แนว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  ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง
แต่ที่จะได้เลย แต่ที่อย่างนี้ปั๊บ
เธอโดดมานั่งตากฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน
ไอ้ก็เฮียนเลย ลองกูก็ไปไอ้ ยบเราซีมดูเนาะ
ที่ปลอบไปคำไป
ที่เนี่ย ทำไม่จัด
ฉันก็ไม่
เห็นว่า
ไหนเลย
ลาเทล
ไม่มีคนได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน
ไอ้จองกินเตีย
แล้วเธอคิดถึงใคร
เมียกู เตียพี่โรยตู
เมื่อเรา
เห็นไหม
ต้องห่างนานนานอาจลืมกัน
ไก่เป็ด ราคาส่งกองละห้า
เลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม
หนึ่งเดือนอันเพื่อก
ตอบฉันหน่อย
พวกเรียนที่สหรัฐ
ว่าเธอคิดถึงฉัน
ใช้เงินหนึ่งหมื่นกว่าบาท
ไม่ต้องหวานต้องแล้วหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
ปี รถเลย ដាក់เต็มคาราเซลดูเนาะ
ตอบฉันก่อน
ทีนี้ก็ตัวตัว
ว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉั
พวกไหนอ้อยกูเนาะ
น มันคิดถึง
ไอ้ก็วางแผนแล้ว จึงกูของเจียมเตียพอ
เธอ กลับมา
แต่เตียอันตรายโนจะแกกูอันตรายนงเงือบ
เอาว่าต่อไปดิเพราะฉันคิดเธออยู่ทุก
กระโรเงือบ
อ่า
แต่เตียแกอันตรายใจ
วัน ตั้งแต่ตื่นนอนแต่เช้า
สังหาร
มองหันไปเจอรูปเรา
อันก็ลี แต่ที่โตโน
บนหัวนอนเสียงวิทยุก็คอยเล่นเพลง
หอมเจ
ที่เธอชอบฟังกี่ครั้งที่
ยวบไอ้แก้ว ตะพาดอะไร
นั้นก็ยังนั่งฟัง
แต่แต่ตะพาด
เพราะมันคิดถึงเธอ
วัดกระโดด วัด ช่วงเนี้ย
เมื่อเรา
ถ้าไอ้ต้องกูออยบันบันทงาน
ต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
แต่จวบปุ๊บ เกิดสามไร่
ตอบหน่อยได้ไหมตอบฉัน
ไร่ละแสนสองแสนก็ ให้ไปเลยสี่แสนห้าแสนเอาไปเลย
หน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน
โฉนดนะ
ต้องมา ต้องมา
นี่ไอ้จริงได้
ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
เรื่องแสนบาทโยมด้วยนะ
ตอบฉัน
ไอ้เก็บไม่ติดจำนองทกสนะ
หน่อย ว่าเธอคิดถึงฉัน
นะจริงให้เรา
ที่ฉัน
ในทางนี้คือ
คนร้อง
มัน
เรื่องใจที่เขา
ไปก่อนแล้ว
คิดถึ
จะออกบอก
ง
ก็ให้เธอกลับ
โมเลตโฉนด
กลับมา
มา
โอ้ดนตรีช้าไปเลย
ไม่ ไม่ไม่เล่นดีกว่า
ขณะนี้ก็จะ
ให้ผมเล่นอะไรพี่
เล่นเล่นอะไรเลย
ห้ามห้าม
เล่นอะไรเล่นไปเลยร้อง
เพลงสมัยเลย
มันมีโฉนดที่จะเอกสารมาอ้อยเลยต้องเอาตัวจริงมาให้เราดู
ได้หมด
ต้องแบ่งแบ่งใจแข่งกันมา
เออ
ติง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นเพลงให้ย่าให้ฟัง
แม่โยไอ้โยโฉนดรู้ที่โจธนาคารไหนก็ได้
คิดถึงศิลปิน
ไอ้ก็จะเข้าใจ กันเงินไม่ได้
คิดถึงศิลปิน
เป็นล้านน่ะ เบื่อเยื่อแน่นอยู่ตัวตัวหลา ใบแรกเลยที่ได้
ถึงศิลปิน
หกล้าน
พี่จะเล่นอะไรพี่หลัง
เจ็ดล้านนะ
เพลง
แต่ไอ้ต้องเปียธนาคาร
เอาเองต้องเล่นได้ทุกเพลงนักดนตรีแล้วเล่นทุกเพลง
ไอ้โยจางนี้หมุนหมุนหมุนปีนะ
เล่นได้ไหม
ไม่ได้